สามสิ่งนะครับที่ผมใช้วิเคราะห์ผลงานในการเทรด นี่ก็เป็นแพลตฟอร์ม Copy Trade ของ cTrader นะครับ เรามาดูครับว่าเราเลือก Account ครับจะเป็นประเภทบัญชีจริง หรือว่าบัญชีจำลองนะครับ เราก็สามารถเลือกผลตอบแทนครับว่ามากกว่าเท่าไหร่นะครับ ช่วงระยะเวลาการเทรด มากกว่า หนึ่ง ปีสมมุตินะครับ แล้วก็ เลือกครับฟิลเตอร์ว่าเราจะเลือก การแบ่งผลตอบแทน Management Fee คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ หรือว่าแบ่งเป็น Profit Sharing กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Volume ในการเทรดครับ เทรดล็อตหนึ่งเสียค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะครับ เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ครับว่าจะดูเรียงตามผลตอบแทนเยอะที่สุดนะครับจำนวนที่มีคน Copy มากที่สุด หรือว่าเงินของคนที่มา Copy มากที่สุดครับ นี่ก็เป็นผลงานของเทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ ผลตอบแทนสูงที่สุดคนนี้ทำได้ถึง หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยเริ่มต้นเทรดวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมาเองครับ โดยที่เทรดด้วยจำนวนเงินตัวเองนะครับ เจ็ดร้อย เหรียญครับ โดยมีเงินของคนที่เอามา Copy Trade นะครับ เจ็ดหมื่นแปดร้อยหก เหรียญครับ จากนั้นก็จะมีการแนะนำกลยุทธ์ของเทรดเดอร์คนนี้นะครับ เขาบอกว่าการลงทุนไม่ใช่การดูแค่ winning ratio นะครับ แต่ว่ามันเป็นการเกมของหลีกเลี่ยงการขาดทุนด้วยครับ อย่าติดกับดักนะครับ การทำกำไรระยะสั้นนะครับ โดยการที่รับความเสี่ยงในระยะยาวครับ สรุปนะครับ อย่างแรกที่ผมดูก็คือเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ ไอ นะครับ ผลตอบแทนหรือว่า Return นั่นเองเขาเทรดทั้งหมดอยู่ หก ตัวนะครับ จะมีทองนะครับ จี เจ เอ ยู จี ยู ยู เจ แล้วก็ ยู แคท นะครับ ทองเทรดทั้งหมด สี่สิบสี่ เทรดนะครับ คิดเป็น สี่พัน กว่า pip ครับ Net Profit สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ พอร์ตเขาเริ่ม สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะดูครับ สิ่งที่ สองสำคัญมากๆ ก็คือ winning ratio ครับ จะสังเกตเห็นว่าเขา winning ratio สูงมากๆนะครับ ชนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โดยที่ สาม ครับสำคัญที่สุดก็คือ drawdown ครับ เทรดที่ขาดทุนนะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ อันนี้ drawdown ของเขาก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีมากๆเลยครับ
ลองใช้ สาม สิ่งนี้ในการวิเคราะห์ผลงานการเทรดของคุณนะครับ หนึ่ง ก็คือเปอร์เซ็นต์ return นะครับ หรือว่าผลตอบแทน สอง winning ratio นะครับ หรือเปอร์เซ็นต์อัตราการชนะนะครับ แล้วก็ สาม ก็คือ drawdown เวลาที่คุณขาดทุนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินต้นของคุณนะครับ ลองไปปรับใช้ดูครับ ผมแพทริกสอน PatrixTrade ครับ